กัมพูชาถือกล้องโฆษกรัฐบาลไทยถือไมค์ศึกข่าวสารที่พ่ายก่อนเสียงปืนแรก ฝ่ายหนึ่งกำกับละคร ยกนักข่าวปลอมขึ้นเวที อีกฝ่ายกลับยอมจ่ายค่าเครื่องบิน โรงแรม เชิญมาโชว์ต่อในไทย ในศึกที่ชี้ขาดด้วยภาพและเสียง โฆษกรัฐบาลกลับทำหน้าที่เป็นเพียงไมค์ไร้สายในมือกัมพูชา ผลลัพธ์คือไทยพ่ายในเรื่องเล่า ทั้งที่กระสุนยังไม่ทันลั่น สงครามชายแดนไทยกัมพูชาในวันนี้ ไม่ได้ถูกตัดสินด้วยเสียงปืน หรือจำนวนทหาร หากแต่ชี้ขาดกันด้วยสงครามข้อมูลข่าวสาร กัมพูชารู้ดีว่า หากควบคุมเลนส์ให้โลกเห็นตามที่ต้องการ ก็ไม่จำเป็นต้องชนะในสนามรบจริง เพียงสร้างภาพว่าไทยคือผู้รุกราน ทุกอย่างก็ถูกปิดฉากลง สิ่งที่น่ากังวลคือ สหรัฐมองออกชัดเจนว่า ไทยกำลังเสียเปรียบ ฝั่งกัมพูชาส่งสารพร้อมแพ็กเกจครบชุด ภาพ คลิป และการเล่าเรื่องที่สอดคล้องเป็นระบบ ขณะที่ไทยกลับติดหล่มในกรอบราชการ ใช้ถ้อยคำแข็งทื่อที่ไม่เป็นภาษาของโลก การเยือนไทยของดรแอนดรูว์ไบเออร์ส รองผู้ช่วยรองวกลาโหมสหรัฐ จึงคือสัญญาณเตือน เขาไม่ได้พูดแค่เรื่องหยุดยิงหรือเจรจา แต่ย้ำชัดว่าเกมข่าวสารคือจุดอ่อนของไทย คำพูดนี้ไม่ใช่เพียงคำทูต หากแต่คือกระจกสะท้อนสายตาวอชิงตันที่กำลังจับจ้อง ยิ่งไปกว่านั้น ข้อมูลจริงของไทยยังถูกเก็บไว้ในลิ้นชัก รายงานจากกาชาดสากล คณะผู้สังเกตการอาเซียน และคำยืนยันจากทูตต่างประเทศ ทั้งหมดมีน้ำหนักมหาศาล แต่กลับถูกปล่อยให้คลิปตัดต่อ และคำใส่ร้ายครองพื้นที่แทน เมื่อสนามรบแห่งศตวรรษที่ 21 ย้ายจากป่าเขามาสู่หน้าจอมือถือทั่วโลก ไทยจึงถูกตีตราว่าแพ้ทั้งที่ยังไม่เริ่มยิง และเมื่อโฆษกรัฐบาลไทยถือไมค์ผิดจังหวะ ความเสียเปรียบนี้จึงไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่คือความล้มเหลวเชิงโครงสร้าง แทนที่จิรายุห่วงทรัพย์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หรือโฆษกรัฐบาล จะใช้ไมค์เพื่อเปิดหลักฐานจากองค์กรนานาชาติ เขากลับเลือกเดินเกมกับไมเคิลอัลฟาโร นักล็อบบี้ยิสต์ที่ถูกปั้นเป็นตัวประกอบในฉากของกัมพูชา การประกาศพร้อมออกค่าเครื่องบิน โรงแรม และค่าเดินทางให้ครบทุกบาททุกสตางค์กลายเป็นภาพสะท้อนว่าโฆษกรัฐบาลไทยกำลังยืนบนเวทีที่คนอื่นกำกับไว้ ไม่ต่างจากผู้เล่นที่ยอมลงไปในฉากที่ศักดิ์ศรีไม่มีที่ยืน ไมเคิลไม่ใช่นักข่าวทำเนียบไวท์ ไม่ใช่สื่อหลักของสหรัฐ หากแต่เป็น PR ฟรีแลนซ์ที่รับงานสร้างภาพ เมื่อโฆษกรัฐบาลไทยเลือกจะพาเขามาไทย พร้อมแพ็กเกจทัวร์ชายแดน สิ่งที่ตั้งใจจะเป็นการตอบโต้กลับ กลายเป็นการลดทอนศักดิ์ศรี ในโลกการเมืองระหว่างประเทศ ความน่าเชื่อถือไม่ได้มาจากการพาคนไร้ตัวตนมาเที่ยว หากแต่มาจากการทำให้เสียงของผู้สังเกตการณ์ที่แท้จริง ดังก้อง การทุ่มน้ำหนักกับละครตื้นเขิน จึงสะท้อนถึงความไร้เขี้ยวเล็บทางยุทธศาสตร์ของโฆษกรัฐบาลไทย และเมื่อกัมพูชาต้องการเพียงภาพที่โลกเชื่อว่าไทยคือผู้รุกราน การที่โฆษกรัฐบาลไทยไปให้ราคาไมเคิลก็เท่ากับช่วยตอกย้ำภาพปลอมที่อีกฝ่ายสร้างเอง ไมเคิลอัลฟาโร ปรากฏตัวขึ้นในฝั่งกัมพูชาด้วยบทบาทนักข่าวทำเนียบไว้ที่ดูเคร่งขรึม แต่เมื่อรื้อค้นพบเพียงบริษัทประชาสัมพันธ์เล็กๆ ใช้อีเมลฟรี เบอร์โทรกำกวมที่ตั้งเลือนราง มากกว่าธุรกิจจริง ก็เป็นเพียงฉากประกอบที่ถูกออกแบบไว้ การเดินทางฝั่งกัมพูชาได้รับการดูแลทุกขั้น ทั้งค่าใช้จ่ายและเส้นทางที่จัดให้เรียบร้อย ก่อนถูกส่งไปไลฟ์สด กล่าวหาว่าไทยละเมิดอธิปไตย ใช้ถ้อยคำแรงแต่ไร้หลักฐาน สิ่งที่ออกมาไม่ใช่การรายงานข่าว แต่คือการแสดงที่ถูกเขียนบทไว้ล่วงหน้า ที่น่าเจ็บปวดคือ โฆษกรัฐบาลไทยกลับเลือกยกน้ำหนักให้ตัวละครนี้ ราวกับเป็นกุญแจไขความจริง ทั้งที่พลังแท้จริงอยู่ในมือแล้ว รายงานจากกาชาดสากล ผู้สังเกตการอาเซียน และทูตต่างประเทศ การเชื้อเชิญไมเคิลมาฝั่งไทย พร้อมประกาศจะออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างฟรี จึงไม่ต่างอะไรจากการสวมบทสมทบในละครที่กัมพูชาถือกล้องกำกับไว้ การกระทำเช่นนี้ทำให้โฆษกรัฐบาลไทย ถูกตีค่าเป็นเสียงที่วิ่งตามเลนส์เพื่อนบ้าน มากกว่าจะเป็นเสียงแห่งรัฐที่มั่นคง บทบาทของโฆษกรัฐบาลไทย ควรเป็นกรอบคุ้มครองภาพลักษณ์ชาติ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงข้าม ไมค์ที่ถืออยู่แทนที่จะกลายเป็นอาวุธ กลับเป็นเครื่องขยายเสียงของฉากปลอม ที่กัมพูชาปรุงแต่งไว้แล้ว ความเสียหายจึงไม่ได้จำกัดอยู่ในประเทศ แต่สะท้อนออกไปถึงสายตาสากล กัมพูชาสามารถผลักข่าวสารปลอมให้แพร่ได้รวดเร็ว ขณะที่ไทยกลับเลือกสื่อสารแบบตั้งรับและล้าหลัง ที่เลวร้ายกว่านั้นคือ ปล่อยให้โฆษกรัฐบาลไทย แสดงท่าทีอ่อนประสบการณ์ จนดูเหมือนกำลังวิ่งไล่เงาที่ถูกสร้างขึ้น ทั้งที่หลักฐานจริงมีอยู่เต็มมือ รายงานจาก AOT และ IoT ของอาเซียน ข้อมูลการละเมิดชายแดนด้วยโดรนและทุ่นระเบิด เสียงจากกาชาดสากล แต่แทนที่จะใช้สิ่งเหล่านี้ กลับปล่อยให้ถูกกลบด้วยการท้าทายไร้สาระ ที่เชิญคนไร้น้ำหนักมาสวมบทสื่อ ไม่แปลกที่สหรัฐจะสรุปว่าไทยกำลังเสียเปรียบในสงครามข่าวสาร และเหตุสำคัญก็มาจากความผิดพลาดของคนที่ควรเป็นผู้เล่าเรื่องแทนรัฐ แต่กลับทำให้เรื่องของรัฐกลายเป็นเสียงแผ่วในเวทีโลก โฆษกรัฐบาลไทยที่ควรเป็นเสาหลักในการสื่อสาร กลับเป็นช่องโหว่ใหญ่ที่สุดในเกมข่าวสารระหว่างประเทศ การแสดงออกที่เต็มไปด้วยท่าทีหวือหวาแต่ขาดสารทำให้เพียงการจัดฉากเล็กน้อยจากกัมพูชา ก็เพียงพอที่จะผลักไทยไปอยู่ในมุมที่เสียเปรียบ สิ่งที่ควรถูกยกขึ้นอย่างมั่นใจ คือหลักฐานจริง รายงานของกาชาดสากล ข้อสังเกตจากผู้สังเกตการอาเซียน หลักฐานการละเมิดชายแดนทางเทคนิค แต่ทั้งหมดกลับถูกไม่ให้เป็นแกนหลัก เพราะโฆษกรัฐบาลไทยเลือกไล่ตามภาพมายาที่อีกฝ่ายสร้าง การเมืองคือศิลปะของภาพและเสียง ผู้ชนะไม่จำเป็นต้องมีข้อเท็จจริงมากกว่า หากแต่ต้องเล่าได้ดัง ชัดและบาดลึกกว่า เมื่อโฆษกรัฐบาลไทยขาดทักษะนี้ ไทยจึงพ่ายแพ้ในสมรภูมิที่ไม่มีเสียงปืนแม้แต่นัดเดียว ความพ่ายแพ้ครั้งนี้เจ็บปวดที่สุด เพราะไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอทางทหาร แต่เกิดจากความอ่อนด้อยของกระบอกเสียงรัฐ กัมพูชาจึงไม่จำเป็นต้องเหนื่อยยิงจรวด เพียงส่งไมเคิลอัลฟาโรมา ก็พอให้โฆษกรัฐบาลไทยถือไมค์แล้วเปิดเวทีแพ้ด้วยปากของตัวเอง ในสมรภูมิข้อมูล ข่าวปลอมอาจเป็นกระสุน แต่สิ่งที่ไทยบาดเจ็บที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่กัมพูชาปล่อยออกมา หากคือโฆษกรัฐบาลไทยที่เปิดแผลให้เอง ไมค์ที่ควรเป็นเครื่องมือป้องกัน กลับเป็นดาบหันกลับมาทิ่มศักดิ์ศรีชาติ กัมพูชามีเพียงไมเคิลอัลฟาโรเป็นตัวแสดง แต่ไทยกลับยกเวทีให้คนเช่นนั้นมีความหมาย ผลลัพธ์คือ โลกไม่ได้จดจำเสียงจากกาชาดสากล หรือผู้สังเกตการณ์อาเซียน หากแต่จำได้เพียง ทัวร์ชายแดน ที่โฆษกรัฐบาลไทยหยิบไมค์เสนอ ราวกับเป็นชัยชนะ ความผิดพลาดนี้ไม่เพียงทำให้ไทยเสียหน้าในระยะสั้น แต่ยังตอกย้ำภาพลักษณ์ว่า รัฐไทยอ่อนแอในการควบคุมเรื่องเล่า สหรัฐจึงสรุปตรงไปตรงมาว่า ไทยเสียเปรียบกัมพูชาในสงครามข่าวสาร บทเรียนสุดท้ายโหดร้าย กองทัพอาจคุ้มครองพรมแดนได้ แต่หากโฆษกรัฐบาลไทยยังไร้ทิศทาง ประเทศก็จะพ่ายในสงครามที่ไม่มีกระสุน และเมื่อเสียงที่ออกจากปากตัวแทนรัฐ กลายเป็นเสียงที่ทำลายศักดิ์ศรีของชาติเอง ความพ่ายแพ้ก็สมบูรณ์โดยไม่ต้องยิงปืนแรกแม้แต่นัดเดียว